สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กู่สันตรัตน์เนาะ กู่สันตรัตน์นะคะ เรามาให้ท่านผู้ชมได้เจอหน้าของอาจารย์ด้วยนะ ไม่ได้ทาอะไรเลย <laughs> นะยามเช้าเจ็ดโมงเช้านะคะ เราเจอเรามาอยู่ที่อำเภอสารคามนะคะเอ่อจังหวัดสารคามนะคะ อยู่ที่นาดูนนะคะ ที่นี่คือกู่สันตรัตน์หรือเรียกว่าอโรคยาสารปราสาทนะคะ แต่ที่นี่จะเรียกว่ากู่นั่นเองนะคะ กู่สันตรัตน์หรืออโรคยาสารเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้นนะคะ ที่นี่จะถูกสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ซึ่งอยู่ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขอมโบราณนะคะ พื้นที่แถบนี้นะคะยังได้รับอิทธิพลนะคะทางการเมืองการปกครอง และอยู่ภายใต้การปกครองนะคะของพระองค์ในอดีตด้วยนะคะ ดังนั้นกู่สันตรัตน์นะถูกสร้างขึ้นและตั้งขึ้นที่นี่นะคะ มีอายุยาวนานเหลือเกินนะคะ ตั้งแต่ สี่ร้อย ปี ห้าร้อย ปี หกร้อย ปีนะคะ เราจะเห็นกำแพงแก้วนะคะ เป็นกำแพงแก้วที่เป็น ori- original เลยนะคะ สวยงามมากเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นระระเบียงหินที่แบบยังสวยงามยังอยู่แบบมนต์ขลังนะคะ ต่างๆมากมายนะ มีความสวยงามมากนะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนไปดู อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้อาจารย์จะพยายามเก็บนะคะบริบทด้านข้างนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ ได้เห็นถึงความสวยงามนะคะขององค์ปราสาทนะคะ ที่ตรงนี้นะคะบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนี้คงจะเป็นพื้นที่ที่ตั้งนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นเรือนรักษาสถานที่ในการ ต้มยานะคะ แล้วก็เรือนนอนของผู้เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ มากมาย ด้านหน้าของปราสาทก็ยังมีอิฐนะคะ ยังมีศิลาแลงนะคะกองไว้อยู่ด้านหน้าอยู่มาก น่าจะเหลือจากการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นวัดนะคะ นี่ เป็นวัดก็ถือว่าอยู่ใกล้กันนะคะ ดังนั้นสถานที่แห่งนี้เคยเป็นศาสนสถานมาก่อน ความหมายของคำว่าศาสนสถานก็คือ เคยเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนามาก่อนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือนะคะ นี่นะคะ กู่สันตรัตน์นั่นเอง นี่ก็คือความสวยงามของกู่สันตรัตน์นะคะ ท่านผู้ชม สวยงามไหมนะคะ สวยงามมากเลยเนาะ